นายบรรจงเมื่อกลับมากรุงเทพ ได้เข้าดำเนินกิจการร้านขายปืนศรีจรูนนี่ฮะวางแผนเลย พอกลับมากรุงเทพปุ๊บมาเปิดร้านขายปืนเลยฮะศรีจรูนเนี่ยฮะของบิดา ซึ่งตั้งอยู่ใกล้สี่แยก อุนา วันหลังวังบูรพาหลังวังบูรพาฮะที่ร้านขายปืนเยอะๆฮะท่านผู้ชมในยุคปัจจุบันเนี่ยฮะส่วนนายแช่มมาเปิดร้านขายกาแฟและรับซื้อ ทองเก่า ที่บ้านของบิดาที่พระประแดงบิดาของนายแช่มคือนายมุตตาฟาชาวบ้านเรียกว่าครูฟาเป็นครูสอนศาสนาอิสลามที่ได้รับ การเคารพนับถือและนายช่ำเองก็สืบทอดการสอนธรรมะแห่งอิสลามที่มุ่งไปสู่ความเป็นธรรมของสังคมและชีวิตที่ดีกว่าตามความเชื่อที่ถูกต้องของมุสลิมวันพฤหัสบดีที่ 23 มิถุนายน 2475 นายแช่มได้รับจดหมายเป็นโค้ดภาษาอาหรับว่าสินค้าที่สั่งมาถึงแล้วให้ไปรับภายในวันนี้และนายแช่มจึงลงเรือเมจากพระประแดงมาขึ้นที่ท่าถนนตกอันเป็นหนทางเข้าสู่กรุงเทพในสมัยนั้น นี่ครับเขาส่งรหัสลับมานะฮะ เขาวางแผนตั้งแต่ 2540 บรรจงศรีจรูนเนี่ยฮะก็ที่เป็นอิสลามเนี่ย ก็ เตรียมการมาเข้าดำเนินการร้านขายปืนศรีจรูนของบิดาเนี่ยฮะเขาวางไว้ก็คือเอาปืนเนี่ยครอบครัวพ่อเขาขายปืนส่วนแช่ม เมื่อวันที่ 23 มิถุนายน 2475 เนี่ย ได้รับจดหมายเป็นโค้ดภาษาอาหรับว่าสินค้าที่สั่งมาถึงแล้วให้ไปรับภายในวันนี้ จากนั้นนะฮะ ก็ขึ้นรถรางมาลงที่สี่แยกอุณากัน นะครับ เข้าไป พบนายบรรจงที่ร้านปืนศรีจรูน และก็ได้พบปะพี่น้องมุสลิมร่วมอุดมการณ์อีก2คนคือ นายประเสริฐศรีจรูนและนายกาลิมศรีจรูนผู้ก่อการสายไทยมุสลิมเหล่านี้ได้สนทนาเตรียมพร้อมเข้าปฏิบัติการซักซ้อมหน้าที่ความเข้าใจต่างๆจวบจนกระทั่งเข้าสู่วันใหม่ คือวันศุกร์ที่ 24 มิถุนายน ท่านผู้ชมครับ เดือนนี้เดือนมิถุนายนเหมือนกันนะฮะ เรื่องนี้ถูกเปิดโปงในวันนี้ของเราคือวันที่ 16 มิถุนายนนะฮะ เรากำลังจะเปิดโปงวันประวัติศาสตร์อันชั่วร้ายนะฮะที่ยึดอำนาจจากรัชกาลที่ 7